อันนี้ไอตัวของนั่นเนี่ยฮะนั่น แดวูครับ แดวูโชว์ยืน งอตัวอีก ชีต้า ชีต้ามันเห็นไม้ไงถือไม้กวาด ไอ้นี่ผมเมื่อกี้ผมกวาดพื้นเดี๋ยววางไม้กวาดกันครับ แดวู แดวู แดวูไหม ชีต้า หมอบให้เลยอะ เชื่อง แดวูยืน แดวู